ใส่ตีนไก่ต้มมานะคะ รอให้ละลายพอออกจากฟรีซนะคะ จากนั้นเติมพริกเผาค่ะ สองช้อน เราใช้ไฟเร่งเพราะว่าตีนไก่เราก็สุกแล้วอะไร เราแค่ทำน้ำคลุกของมันให้มันงวดเข้ามาเร็วๆ เพื่อความรวดเร็วอะค่ะ ใส่ซอสนะคะ น้ำมันหอย แล้วก็คนค่ะ แล้วเดี๋ยวสิ่งที่ขาดไม่ได้อีกแป๊บเดียวจ้ะ แล้วก็เติมพริกป่นค่ะ อันนี้แค่นี้ก็เผ็ดมากแล้วค่ะ เพราะว่าใช้แบบเผ็ดมาก แล้วก็รอซอสงวดนะคะ เคี่ยวไปกว่าจนกว่าซอสมันจะงวด แล้วถ้ามีต้นหอมอะไรพวกนี้ก็เตรียมไว้นะคะ แต่เราไม่มีเราเลยไม่ได้ใช้นะคะ เดี๋ยวรองวดนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆ เริ่มงวดแล้วนะคะ หรือใครจะพอแค่นี้ก็ได้นะคะ หรือว่าอยากได้งวดกว่านี้ที่บอกมันเกาะติดนี้นิดนึงก็ แต่ชอบประมาณนี้นะคะ เพราะว่าจะเอาซอสไว้ราดข้าวค่ะ เผ็ดมากเลยนะคะ เผ็ดแบบ ใครที่ชอบกินเผ็ดนี่คือจัดนะคะ แค่นี้ก็ปิดแก๊สอะไรได้เลยนะคะ